รุ้งซ่าพาแซ่บวันนี้สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาสวัสดีกันด้วยน้องหอยค่ะ วันนี้รุ้งไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วก็จะไปซื้อหอยกอสเซ่ค่ะทุกคน แต่กอสเซ่เขาไม่มี รุ้งก็เลยได้วองโกเล่มาแทน น้องวองโกเล่ตัวนี้เขาต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มสุกแล้วก็ freeze มาเลยค่ะ หลังจากนั้นรุ้งก็จะเอามาแช่น้ำแล้วก็ล้างออกสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วค่อยเอาไปปรุงอาหารค่ะ สีสันรสชาติยังแบบสดอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีเปลี่ยนเลย อร่อยมากๆเลยหอยวองโกเล่ค่ะ รุ้งจะเอาน้ำมันใส่กระทะลงไปแบบนี้นะคะ เป็นน้ำมัน olive oil นะจ๊ะ แล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกสับลงไปผัดให้หอมก่อนนะ หลังจากนั้นก็นำน้องหอยลงไปเลยค่ะ ผัดสักพักหนึ่งจะเติมไปด้วยรสดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายจ้า แล้วก็เติมด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะ รุ้งไม่ใส่น้ำมันหอยนะคะ ทุกคน น้ำมันหอยมันจะไปกลบกลิ่นของหอยวองโกเล่จะไม่ค่อยหอมอร่อยนะ แล้วก็ใส่พริกไทยดำ อันนี้เป็นใบชะนิกเหล่าคือใบต้นหอมฝรั่ง หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีจากประเทศไทยลงไปค่ะ ผัดให้เข้ากันสักพักหนึ่งนะคะ ที่รุ้งไม่ใส่น้ำมันหอยเพราะว่าน้ำมันหอยมันจะไปกลบความหอมของเจ้าตัวหอยวองโกเล่หมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มันจะไม่ค่อยอร่อยก็เลยไม่ใส่เนาะ แค่นี้แล้วไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รุ้งซ่าพาแซ่บวันนี้มาทักทายพี่น้องอีกแล้วนะจ๊ะ พี่น้องค่ะวันนี้ลุงมีแนวมาพากิน หอยวองโกเล่ค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือหอยวองโกเล่นะจ๊ะ ลุงเอาผัดเอ่มกระเทียม น้ำมันหอย จริงๆแล้วน้ำมันหอยเบิด แต่ว่าผัดใส่แต่ซีอิ๊วก็แซ่บคือกันพี่น้องค่ะ กินกับข้าวอืม อารมณ์เหมือนกินหอยลายบ้านเราเลย หอมมาก หอยวองโกเล่ไทยสไตล์ อืม อือหือ ผัดแบบนี้ก็อร่อยนะทุกคน หอมดี อืม หอมกระเทียมมากเลยแซ่บ อืม กินกับข้าวนะคะ อารมณ์เหมือนกินหอยลายบ้านเราเลย วองโกเล่กินกับอันนี้ค่ะ พริกหยวกหวานหวานหอมหอม อืม แซ่บมาก ฝรั่งเขานิยมเอาไปทำผัด สปาเกตตี้นะคะ อารมณ์สปาเกตตี้วองโกเล่นะคะ อร่อย แซ่บแซ่บ กินสามกิโลก็บ่อิ่มหรอกค่ะมันตัวน้อย ประมาณนี้ ไม่ได้ใหญ่มาก วันนี้พาเพื่อนๆไป stream live กลับมา อยากกินหอย ไปซื้อหอย ใส่หอยจากโตยังสิอิ่มเนี่ย นี่ แต่มันก็ตัวเป้งๆอยู่เด้ค่ะ ตัวใหญ่อยู่ รุ้งทำน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีนะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดลุงเฮ็ดแซ่บแซ่บลุงเป็นคนเฮ็ดอาหารเก่งนะคะ เป็นคนทำอาหารเก่ง ทำได้ทั้งอาหารอีสานทั้งอาหารไทยอาหารใต้ อืม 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 กระเด็นเข้าตา อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดลุง แซ่บแซ่บ ใส่ข้าวลงไปอีก มาเฮ็ดเมี่ยงกันค่ะ แล้วก็ อืม น้ำซอสที่มันติดตรงเปลือกหอยแซ่บแซ่บทุกคนค่ะ เราก็จะมาห่อเมี่ยงกันนะ อืม ไปค่ะ ป้าลุงเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บแซ่บ หอมมากเลยอ่ะ อืม ฝีมือดีเนาะ ก็ย่องเจ้าของเนาะ บ่มีคนย่อง อืม อือฮึ ครับ อืม หอยแมงภู่อิตาลีเอามาผัดแบบนี้แหละ ใส่น้ำมันหอยผัดแบบบ้านเฮา ให้แฟนลุงกิน แฟนลุงแซ่บมักคัก มักแห้งแล้วว่าอร่อยกว่าเอาไปผัดใส่สปาเกตตี้อีกนะ อืม แบบ พริกหวานขอบอกว่าหวานและกรอบมากๆเลยนะคะ หอยตัวก็บ่ใหญ่เลย ตัวน้อยๆนึง อืม แซ่บ ห่อเมี่ยงดีกว่าห่อเมี่ยงแซ่บนะทุกคน ห่อเมี่ยงก็ใส่ข้าว อืมแล้วก็ใส่น้องหอยลงไปนำ จริงๆมีกุ้งอยู่นะคะแต่ไม่ได้เอากุ้งออกมา กินหอยก็พอ ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดนัวๆเข้าไปนะจ๊ะแม่ อืมแซ่บเลยคือกัน อืม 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 แซ่บ พวกเครื่องมันไปติดอยู่อย่างเงี้ยขอบอกว่าหอมมาก อืม หอมหอมหอม ผัดอร่อยมาก เห็นบ่คะตัวน้อยๆ หอยน้อยๆ หอมนะคะ มีความคล้ายหอยลายบ้านเฮาเลยอะ แต่แซ่บ ใส่พริก อืม ลองผัดแบบนี้นะคะทุกคนค่ะมันหอมมากเลยนะ หอมกระเทียมแซ่บมากเลย เคี้ยวเข้าไปถามว่ามันแหย่ไหม มีแหย่ขี้ดินแหย่หินไหมไม่แหย่นะคะทุกคนค่ะ มันเคี้ยวไม่โดนเลยนะ สบายฟันเลย ปกติหอยบ้านเฮามันสิแหย่เนาะมันสิแหย่ๆขี้หินขี้ทรายจังซี่แหมอันนี้ไม่แหย่เลย อืมอ๋อคือแซ่บเหรอ ลุงนี้ซื้อมาสองโลดีกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวห่อเมี่ยงกันนะ เดี๋ยว น้ำจิ้มซีฟู้ดลุงแซ่บๆ เดี๋ยวเรามาห่อเมี่ยง มา <laughs> มาห่อเมี่ยงน้ำลุง ห่อเมี่ยงบ้านนอก อืม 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 สิเบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ อืม ลุงปรุงได้แซ่บๆ นั่งกินเลนสามกิโลก็บ่อิ่ม อันนี้หนึ่งกิโลหกจุดเท่าไหร่เนี่ยหกฟังนะคะ หกจุดหกห้าฟรัง ตอนนี้หกฟรังอยู่ที่ราคา ตอนนี้หกฟรังอยู่ที่สามสิบแปดบาท ตอนที่ลุงเฮ็ดคลิปนะ แต่ราคาขึ้นลงแล้วแต่นะ อืม พริกหยวกหวานๆ อืม ห่อเมี่ยงอีกจักการก่อนค่ะแซ่บ น้ำจิ้มซีฟู้ดลุงมันแซ่บติดใจเลยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด ถ้วยนี้คุณย่าให้ของขวัญคริสต์มาสนะคะ เป็นของขวัญคริสต์มาสคุณย่าซื้อถ้วยซื้อชามซื้อแก้วซื้อสารพัดให้หมดเลย คุณย่าช้อปปิ้งคุณย่าน่ารักมากเลยค่ะ ของขวัญคริสต์มาสปีนี้คุณย่าให้สร้อยไข่มุก เป็นไข่มุกดำอิตาลีนะคะทุกคน แล้วก็ให้สร้อยทองมา ทองคุณย่าบอกคุณย่าเก็บไว้นานแล้ว สมัยเป็นสาวสำน้อย แต่ไม่ได้เอามาโชว์นะคะ เดี๋ยวสักวันจะเอามาใส่โชว์นะคะ บ่ได้ว่าใส่โชว์หรอกค่ะ เอามาใส่ซื่อๆนี่แหละให้คุณย่าเห็น คุณย่าให้ของลุงมาเยอะมาก ให้สร้อยให้เพชรให้ทองสารพัด แต่ว่าไม่ค่อยใส่ให้ท่านเห็นท่านก็จะน้อยใจ ถ้าลุงใส่แล้วสิเป็นคนเบิ่งคลิปลุงตลอด ย่าลุงน่ะ ถ้าเราเห็นคลิปใดลุงใส่สร้อยใส่แหวนเราเราสิดีใจเราสิเว้าแล้วเราก็สิหาเส้นใหม่มาให้อีกเด้อบัดนี้ อืม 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 มันก็นั่งแทะเล่นกินเล่นเพลินๆนะ เครื่องปรุงมันเข้าไปในหอยแซ่บๆ อืม ลุงไปเดินเล่นมาเมื่อกี้กับ เอฟ ซี เต็มบ้านเลยค่ะทุกคนค่ะลุงมี เอฟ ซี มาดูเยอะมากขอบคุณนะคะ ลุงไลฟ์สดค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี มาดูเยอะมากเลยขอบคุณมากๆนะคะ อืม มันต้องฮึบนะมันถึงจะแซ่บ เนี่ย ไอ้พวกเครื่องมันเข้าไปในหอยนี่ค่ะทุกคนค่ะ แซ่บมากเลย อืม กินพริกด้วย อืม อืม กินจนหมดเลย อืม อืม เขียวโดนเปลือกหอยแงะวันนึง ว่ามันแขวสิแตก อืม อืม หอม เดี๋ยวให้แฟนซื้อมาทำสปาเกตตี้วองโกเล่นะคะ แต่ว่าวันนี้ ผัดเผ็ดไปก่อน หมดแล้วอ่ะ อืมกำลังแซ่บเลยอ่ะ อืม เวลายำถือกระเทียมถือหอมนะทุกคนค่ะมันแซ่บ อุ้ย อุตส่าห์สิโซ เนี่ยค่ะ แซ่บมาก ต้องเที่ยวพริกเบิ้งไม้ดูๆเลยค่ะเดี๋ยวไม่ดับเฮ็ดคลิปเสียเวลาทิมซื่อๆ อืม นี่ เปลือกมากองอยู่นี่แล้วค่ะทุกคนค่ะ เปลือกมากองอยู่นี่หมดแล้ว กินหมดแล้ว อร่อยมากๆเลย รุ้งซ่าพาแซ่บวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมาติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ วันนี้ลาก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ